นักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับเบอร์ดี้สอรังสรรค์ครับชื่อจริงชื่อนายปิยชัยสินโพจากอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับปัจจุบันในวัย 18 ปีครับส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับก้องภพ ต.เต่าใต้ชื่อจริงชื่อนายปัตตภีคำตันจากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกปัจจุบันในวัย 17 ปีครับ
เลย
เอาครับเปิดเกมมาขยับเข้าหาเลยครับทางด้านเบอร์ดี้ครับ ขยับหวดด้วยแข้งซ้าย เป็นมวยขวากับขวาครับ
ครับนี่ครับแม่สรีระแกลอยครับทางด้านเบอร์ดี้ ก้องภพพยายามจะจับใน ล็อกเอาไว้ยังไม่ชัดครับไม่ชัดต้องแยกครับ
พยายามจะขยับเข้าหาก้องภพ หัวแข้งซ้ายยังไม่โดนครับขยับถีบซ้ายนำเจอกำปั้นล้วงลำตัววงในจับในได้ครับเบอร์ดี้และตีด้วยขวา พยายามจะเหน็บไปเรื่อยเหมือนกันครับ
ครับล็อกได้ ยังหาเหลี่ยมตีไม่ทันครับ ซ้ายของเบอร์ดี้ ก้องภพพยายามจะเล่นงานช่วงล่างมาเป็นชุดเลยครับ จับในได้กระชากมาเสียอุ้ยพุ่งเขาชนครับแม่เจอเข่าซ้ายของทางด้านเบอร์ดี้ดักเอาไว้ครับ วิ่งไปไม่มีตาม้าตาเรือนี่เดี๋ยวจุกครับ
ต้องบอกว่าลูกเมื่อสักครู่นี้ชนต่อครับ ขยับเข้าหาอีกแล้วครับเบอร์ดี้ไม่สนครับเปิดเกมชนชิงเดินก่อนแล้วเสียบด้วยเข่าขวากระชากมาเสียบด้วยเข่าซ้าย
ครับแยกออกมาครับ ขยับเข้าหาอีกครั้งครับ พยายามจะเน้นที่หมัดก่อนครับก้องภพ ล็อกล่างเอาไว้ ตีเลยครับ ไล่แขนยังหาเหลี่ยมอยู่นะครับตี แล้วตีอีกทีครับ เอาละครับแยกออกมา
พยายามจะขยับสืบเท้าเข้าหา ยังวืดวาดอยู่ครับทางด้านก้องภพ กลายเป็นเบอร์ดี้นี่ครับคีบได้แล้วกระทุ้งด้วยเข่าขวาวงในตี ตั้งกำแพงไว้ กดคอลงมาเสียบด้วยเข่าซ้ายตีด้วยขวา โอ้จังหวะเร่งเลยก็เร่งเต็มที่เหมือนกันครับ
แกลากเลื้อยเลยครับทางด้านเบอร์ดี้ดูครับเสียบซ้ายแล้วตั้งคาเลยครับ เอาละครับก้องภพ ต้องสร้างสรรค์เกมหน่อยครับเล่นงานช่วงล่างโอ้โหโดนกำปั้นอัดลำตัวเข้ามาครับ เบอร์ดี้ตี นะครับกระชากตีอีก แกซ้ำต่อเนื่องดูการจับครับได้เปรียบครับทางด้านเบอร์ดี้
จังหวะการจับนี่แกมัดเอาไว้เลยครับ จะดิ้นก็ดิ้นยากครับ ต้องชิงสอดในให้ได้ก่อนครับทางด้านก้องภพจะทำได้หรือไม่ครับ เบอร์ดี้วงในคีบอีกแล้วครับและมัดอีกแล้วครับ
นี่ครับโอ้โห พอจับได้เนี่ยทางด้านก้องภพดิ้นไม่หลุดเลยครับ ดึงได้ขยับขวามาเอาละครับอัดลำตัว ล็อกล่างบ้างครับทางด้านก้องภพ แต่พอเจอกดเอาไว้นี่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
ดูจังหวะการลูดแขนก้องภพเอาไว้นี่ใต้ปีกเจอกำปั้นซ้าย เบอร์ดี้ ก้องภพขยับเข้าหาที่ซ้ายนำ
เอาละครับ
พยายามจะเน้นไปที่ลูกหนักเล่นงานบริเวณฐานล่างอีกแล้วครับ
พยายามจะเล่นไปที่เหนือหัวเข่าซ้ายครับแล้วหมดยกซะก่อนครับพักแป๊บเดียวครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับความมันของรายการ muaythai battle ครับในคู่ที่7ของรายการครับระหว่างทางด้านก้องภพ ต.เต่าใต้กับเบอร์ดี้ ส.รังสรรค์51 กิโลกรัมครับ ในช่วงปลายยกครับทางด้านก้องภพครับมีจังหวะเตะเจาะยางครับ ทำเอาทางด้านเบอร์ดี้นี่สั่นสะเทือนไปหมดแล้วครับ ถึงแม้ว่าวงในจะเป็นของทางด้านเบอร์ดี้ที่ทำได้ชัดเจน นี่ครับอัดลำตัวครับด้วยหมัดครับแล้วก็มีจังหวะเจาะยางของทางด้านก้องภพนะครับเอาละครับยกที่2ครับ
ครับยกที่2ว่ากันต่อขยับเข้ามาวงในขวาคอได้ขี้มาตีเสียบ วงในเป็นพื้นที่ของเขาครับงานเบอร์ดี้ตีด้วยขวา พยายามจะหาเหลี่ยมตีครับ จังหวะวงในแกขยันเหลือเกินครับ
ครับซ้ายหน้าเจอขวาคืนโอ้มาเป็นชุดเลยครับก้องภพ คึกคักดีจริงๆครับ นะครับเบอร์ดี้เด้งมา แล้วตั้งคาเลยครับไม่ยอมให้โต้ครับแม่เขี้ยวจริงๆครับ
จังหวะเด้งตีแกเด้งไปทั้งตัวเหมือนกันทั้งเบอร์ดี้ครับเจอกับปั้นขวาวงในคีบมาแล้วตี ดึงมาแล้วเด้งเลยครับ
โอ้แต่พอเข้าในนั้นเป็นพื้นที่ของทางด้านเจ้าเบอร์ดี้เลยครับ เอาละครับเล่นงานฐานล่าง แล้วล็อกก่อนครับทางด้านเบอร์ดี้ เด้งมาอีกแล้วครับแล้วกระชากมาเด้งอีกที โอ้โหช้อนไปช้อนมาครับเอาละครับ วงในเสียบขวา แล้วพยายามจะเติมด้วยซ้ายยังไม่ชัดครับ
พยายามจะเขย่าก่อนดื่มด้วยครับทางด้านเบอร์ดี้ขยับสืบเท้าเข้าหา เปิดเกมชนวงในคีบได้อีกแล้วครับตีด้วยขวาโอ้โหจับในได้แข็งแกร่งแข็งแรงจริงๆครับ
เอาละครับแยกมาครับแยกออกมา ขยับต่อครับ เตะซ้ายครับแล้วจิ้มด้วยขวา อ้าวบาทาลูกพักครับเอ้าแล้วดูครับโดนหมัดก็ไม่แม่ต้องบอกว่าไม่ชอบเหมือนกันครับหมัดของทางด้านก้องภพ เอาละครับต้องมีความต่อเนื่องและฉายให้ได้มากกว่านี้ครับก้องภพ
เอาครับ หมัดของก้องภพจะเป็นของแสลงให้กับเบอร์ดี้ครับ แต่ต้องดูว่าจะต่อยได้หรือไม่ครับเอาเลยครับโอ้กับปั้นซ้ายเซเหมือนกันครับ
เอาละครับนี่ครับโอ้พอจับอาการได้แกไล่เลยครับแต่ว่าไปคว้าในนี่ครับทำให้ต่อยได้ไม่ถนัด เอาละครับก้องภพโยกมา วางด้วยแข้งขวาคืนครับทางด้านเบอร์ดี้ โอ้ต้องจับแล้วครับอยู่ห่างนี่วูบวาบครับ
เอาละครับต้องเข้าไปอยู่ในระยะปลอดภัยครับทางด้านเบอร์ดี้ขยับเข้าหากับปั้น 1-2 อีกแล้ว
ล็อกเลยครับ แต่พอเข้าในนี่ไม่ใช่เกมของเขาครับทางด้านก้องภพ
วงนอกหาจังหวะหัวแข้งขวากับปั้นขวา พยายามจะขยับเข้าหาอีกครั้งครับทางด้านเบอร์ดี้วงในคีบคอได้ดึงมาครับตีด้วยขวา
โอ้โห เอาละครับแยกออกมาอีกทีครับในช่วงปลายยกที่2ครับโอ้โหเตะขวานี่ครับแกพุ่งเลยครับ ไม่ยอมครับไม่ยอมให้ทางด้านเจ้าก้องภพได้ต่อยครับ นะครับเบียดอีกครั้งครับทางด้านเบอร์ดี้จับได้
เอาครับ
มาพอล็อกนี่ตีไม่ได้ครับ ทางด้านก้องภพพยายามจะแก้ด้วยลูกล็อกล่างครับ
พยายามจะหัวแข้งขวาเป็นใบเบิกทาง ล็อกใต้ปีกแล้วเททิ้งลงไปครับ พอทำได้เหมือนกันครับจังหวะนี้ครับทางด้านก้องภพหมดยกที่2ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้โห เหมือนจะคลำเป้าเจอแล้วครับทางด้านเจ้าก้องภพ ต.เต่าใต้ เริ่มจะมีหมัดแล้วครับใช้เล่นงานเจ้าเบอร์ดี้สอรังสรรค์จนหน้าแหงหน้าหงายครับ แต่ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเรื่องกระดูกประสบการณ์ครับพอโดนหมัดไม่ดีแล้วเบอร์ดี้ก็พยายามจะคว้าในทันทีเลยครับนี่ครับกำปั้นขวาแล้วพยายามจะชักศอกกลับครับ จิ้มเลยครับทางด้านก้องภพ อันนี้ครับพุ่งเข้ามาถีบสกัดเอาไว้ พอโดนหมัดนี่ต้องบอกว่าหน้าถอดสีไปเหมือนกันครับนี่ครับหมัดชุดของทางด้านเจ้า ก้องภพครับเอาละครับ3นาทีสุดท้ายครับ
เอาครับ3 นาทีแห่งคุณค่าครับขยับเข้าหา วงในเด้งตี นี่ครับพื้นที่ของเขาเขาก็ตีแบบนี้ครับ
โอ้โหไม่ยอมครับไม่ยอมให้ต่อยครับ รู้ว่าคู่ต่อสู้จะมาแผนไหนไม้ไหนครับ เอาละครับจับได้อีกแล้วครับ ตีเลยครับไม่เลี้ยงแล้วครับวงใน โอ้พอจับได้นี่ขอครับ ขอสัมปทานครับ
เอาครับอยู่วงนอกตวาดปามกำปั้นเข้าไปเยอะครับ มาออกลูกฉลาดจับได้ได้ครับรัดแขนดึงมาตี
เอาละครับโอ้โหดูครับเหนียวจริงๆครับมืออย่างกับปลาหมึกครับทางด้านเจ้าเบอร์ดี้ เอาละครับมาอีกแล้วครับหมัดชุดของทางด้านเจ้าก้องภพครับ โอ้แต่ไม่สั่นสะเทือนเลยครับไม่ตกอกตกใจครับ
เอาเลยครับ ขยับเข้าหา วืดอย่างนี้ต้องโดนลงโทษครับนี่ครับ ออกแข้งขวาเบิ้ล2 ทีวงในจับได้แล้วกระซวกด้วยเข่าขวา
ต้องตัดสินใจดีๆครับถ้าไปเล่นวงในก็เป็นพื้นที่ของทางด้านเบอร์ดี้ครับเตะขวาเข้ามาแล้วขวาเลยครับ ไปครับตี ดิ้นไม่หลุดครับ โอ้แล้วคิดอะไรไม่ออกครับ
เอาเลยครับ พยายามจะขยับเข้าหาเอาครับเล่นงานบริเวณฐานล่างและขวากำปั้นเข้ามาอีกแล้วครับพยายามจะควงใส่อีกเงือกหนึ่งครับ
เอาละครับไล่จี้เข้ามาครับ เล่นงานช่วงโอ้โหเตะขวาต่อยขวาครับ แล้วคาเลยครับนี่ครับแทงแล้วคาครับ เอาละครับยังเป็นทางด้านเบอร์ดี้ครับ พยายามจะขยับสร้างจังหวะครับเตะขวาซ้ำเข้ามาเบิร์นเข้าใส่ครับ แล้วเติมด้วยซ้าย ก้องภพขวามาตีได้ไหม ดูครับกลับกลายเป็นทางด้านเจ้าเบอร์ดี้ที่ตีเลยครับ ถึงแม้ว่าจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับก้องภพจะจับได้เปรียบครับ นี่แหละครับ โดนต่อยเป็นชุดแต่คืนดอกเดียวได้ไหมความชัดเจนต่างกันครับ
พยายามจะเปิดเกมเข้าหาอีกครั้งครับทางด้านก้องภพ วงในและไปขวาในครับเป็นพื้นที่ของทางด้านเบอร์ดี้ครับ
เอาละครับ ดึงได้พยายามจะล็อกแล้วครับเบอร์ดี้ตี โอ้แต่ก็ต้องชื่นชมนะครับว่าทางด้านเจ้าก้องภพก็ไม่ยอมครับ โอ้ถึงแม้ว่าจะโดนวงในเข้าไปชุดใหญ่ขนาดใหญ่ครับ เอาละครับถีบซ้ายเข้ามาว้าวแม่เกือบไปครับ โอ้กำปั้นขวาครับ โอ้นี่แหละครับไปติดเล่นไม่ได้นะครับ โอ้โดนหมัดเมื่อสักครู่นี้เกือบวูบครับแล้วก็ครบ3ยกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่7ของรายการครับครบ3ยกเรียบร้อยครับในรุ่นพิกัด51กิโลกรัมระหว่างทางด้านมุมน้ำเงินครับเบอร์ดี้ส.รังสรรค์กับก้องภพ ต.เต่าใต้ในมุมแดง ก็พยายามจะเปลี่ยนแผนครับพยายามจะเน้นหมัดมากขึ้นแต่ว่าเบอร์ดี้ครับรู้ทันครับเตะแล้วจับครับ โอ้พอจับแล้วแกบรรเลงเลยครับ ใช้วงในนี่แหละครับพยายามจะตีอัดกะให้ทางด้านเจ้า ก้องภพนั้นยอมครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับไม่ยอมครับก้องภพก็พยายามจะหาจังหวะสู้ในแล้วก็ยิงหมัดในจังหวะที่เผลอครับ แต่กล่อมไม่ลงจริงๆครับ ดูครับกำปั้นขวาดอกนี้ครับในช่วงปลายยกเอาละครับไปที่คุณท็อปบนเวทีครับ
Ladies and gentlemen, it's time for Battle Prize.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android No prize Max Muay Thai Mobile App
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Blue Corner, และนักชกที่ได้รับการชูมือครับได้แก่นักชกในมุมน้ำเงินครับเบอร์ดี้สอรังสรรค์เป็นฝ่ายพลิกเอาชนะไปอย่างสุดมันครับท่านผู้ชม พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อ Please stay tuned. You don't go anywhere. We'll be right back after the short break. This is Muay Thai Battle.